เสร็จแล้วใช่ปะสร้างห้องเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไป
เสร็จแล้ว
คิดยังไงมาเล่น Minecraft นะเบื่อ
กำลังนั่งตัดไม้อยู่
Call of แล้วมาเล่น Minecraft มันเลย <laughs> เจ้าวัวเวนตายซะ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 เรียบร้อยเอ้ยเราเกิดใกล้ป่า
มึงเกิดมามึงจะฆ่ามึงเกิดไกลป่าไกลถ้ำไอ้เหี้ย ถ้ำนี่ก็ดีจ้าแต่ ดีสุดๆอ่ะ
เห็นสัตว์เป็นไม่ได้ฆ่าทุกตัว
มีเหล็กเนี่ย
ฆ่าทุกตัว
ถ้ำมีเหล็กด้วย
ตายซะตายซะตายซะ เอ้ยไม่มีต้นไม้เลยเถอะเนี่ยเอ้ยนั่นมันฝูงวัวอีกฝูงหนึ่ง <gasps> ตายให้หมดอืมตายให้หมด แม่สีนวล อืมอีกตัวหนึ่งไม่รอดหรอก ตาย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 เรียบร้อย
มึงเป็นอะไรกับสัตว์วะ มึงเป็นอะไรกับสัตว์วะ
เอ้ยเจอวัวอีกตัวหนึ่งก็ฆ่าทิ้งให้หมดฆ่าให้หมดเราต้องการเสบียงไว้นะตอนแรกๆเราต้องการเสบียง เราจะไว้ชีวิตไม่ได้หรอกเราต้องการเสบียงเราเราเราทำเพื่อความอยู่รอดเท่านั้น
ฝากด้วยแล้วกัน เรากินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินเว้ย
ตีหมดตีหมดมู ตีหมดตีหมดเอ้ยเอ้ยหมูหมู หมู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 
เมสีนวล
เอ้ยหมูเฮ้ยหมูเรียบร้อยเฮ้ยนั่นมันวัวอีกตัวเฮ้ยทำไมวัวเยอะจังวะเซิร์ฟนี่ ได้ได้เนื้อมาสิบห้าชิ้นแล้วเนี่ย วัวจ้า
เรื่องของมึง
วัวจ๋าวัวจ๋า
เรื่องของ
มานี่มานี่มานี่ไปไหนไปไหนไปไหนไอ้ตีไม่โดน เฮ้ยมีแกะด้วยฆ่าด้วยแกะแกะนี่ไงเรียบร้อย <coughs> เปิดมาเอ้ยเฮ้ย ไก่นั่นมันไก่ป๊อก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  ป๊อก
กูเกลียดเสียงมึงว่ะ
ตายซะ เรียบร้อย ยี่สิบชิ้นละ
เกลียดเสียงมึงว่ะ
เนื้อวัวยี่สิบชิ้นหมูหมูหมูหนึ่งชิ้นแล้วก็เนื้อเฮ้ยเนื้อวัวหมูมันสปอนอีกแล้วอ่าไม่ได้ตัดต้นไม้แล้วฆ่าแต่หมู หมูวัวหมูเอ้ยเอ้ยตีไม่โดนตายเถอะมันเล็งยากซะเหลือเกิน นี่
มึงจะกินเนื้อดิบไปตลอดชีวิตไม่ได้เลย
นี่ อ่าได้เนื้อหมูมาอีกสองอันเอ้ยแกะแกะมันสปอนอีกแล้วเอ้ย ไม่สปอนล่อหน้าล่อตาอย่างงี้
เฮ้ยเอาเอาขนแกะมาเยอะๆเราต้องการ
สปอนเอ้ยตรงตรงนี้มันเป็นแบบมันมันเป็นอะไรวะทำไมสัตว์มัน spawn spawn ตลอดเลยวะนะ
ทุ่งโล่งไงทุ่งโล่ง
เอ้ยเอ้าลา spawn มาอีกสองตัว อ๋อฆ่าลาไปก็ไม่ได้อะไรได้แค่หนังงั้นไม่ฆ่าแล้วกัน
เอาหนังดิ
เอาเอาเผลอไปกดปล่อยจบละ อืมเอ้ยได้ยินเสียงซอมบี้เหรอ
ไอ้เหี้ยเหล็กอยู่ตรงนั้นด้วย
รู้สึกได้ยินเสียงซอมบี้เอ้ยได้แอปเปิลด้วย
ก็แถวนี้แหละ ก็มาอยู่แถวนี้
โอ้แถวนี้มีถ้ำแล้วบอกได้ยินเสียงซอมบี้ด้วย
โอ้โหที่กูเลยเนี่ย
เออครับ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 แล้วก็เอาครับเป็นตัวครับ
โอ้ไม่มีหาอะไร
<coughs> โอ้ยไอรัวๆเลยโควิดป่ะนี่ รู้สึกแบบช่วงช่วงนี้พูดเยอะเกินนะเจ็บคอ ปกติจะเงียบๆนะนั่งนั่งเล่นเกมเงียบๆ
อือไม่จริงกูอย่างมึงอะ
<laughs> โอ้ย เฮ้ยนี่มันแกะนี่นะ แกะจ้าเฮ้ยเดี๋ยว
เยอะๆเยอะๆกูต้องการขนแกะไอ้เหี้ย
ลืมลืม คน
ขนแกะหกตัว
ขนแกะหกตอนนี้ขนแกะได้สอง ตอนนี้เนื้อเนื้อวัวยี่สิบเนื้อเนื้อหมูสามแล้วก็เนื้อแกะเนื้อแกะสี่เนื้อไก่สาม <laughs> ไม่อดตายแล้วเว้ย
เดี๋ยวก็อดเชื่อกู
เฮ้ยหมูสปอนนี่แล้วอืมอูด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  ตายซะตายซะเอ้ยเอ้ยเล็งไม่โดนตายซะตายซะเรียบร้อยเฮ้ยหมูตรงนั้นอีก
โกรธแค้นมึง
จะปล่อยเจ้าไปไม่ได้ มานี่เดี๋ยวนี้มานี่เฮ้ยแกะอีกเฮ้ยทำไมตรงนี้ spawn เยอะจังเราสร้างบ้านแถวๆนี้ไหมสัตว์ spawn ตลอดเลยอะ เราไม่อดตายกันเลย
ก็คงจะทำอยู่แถวนี้แหละเพราะว่ามันมีก็มันอยู่ติดถ้ำ
เออ ดีเนาะ spawn ตลอดเลย นี่เอ้ยเอ้ย
ติดถ้ำติดถ้ำติดป่าติดแม่น้ำติด
เล็งไม่โดนเล็งไม่โดน เหมือนหมูเขาจะปรับให้มันตัวเล็กลงปะหรือคิดไปเองหมูมันดูตัวเล็กลงเฮ้ยไก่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 ป๊อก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 
ติดภูเขา
ไม่อดตายแล้วนะ
ไก่ยังตัวเท่าควาย
ไม่อดตายแล้วไม่อดตายแล้วไม่อดตายแล้วเนื้อไก่หกเนื้อแกะห้าเนื้อหมูหกเนื้อวัวยี่สิบ
ถ้าอดนะไอ้เหี้ยถ้าอดตายนะ
โคตรเยอะ นี่คือแค่ต้นเกมได้เนื้อมาโคตรเยอะอะไรกัน ไม่ไม่เก็บไว้ทำฟาร์มเลยยังไงเดี๋ยวมันก็ spawn อีกอะ <coughs> ขอขุดหินกันละกันขอขุดหินกันละกัน
เก็บไว้ทำฟาร์ม ไม่ต้องเก็บทำฟาร์มแล้วไอ้เหี้ยถ้ามันยัง spawn ขนาดเนี้ย
เอาหน้า นี่ขอเพิ่มเสียงเกม
ไอ้เหี้ยเจอแร่เต็มเจอแร่เต็มเลย
ปึ๊บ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 
เจอแร่เต็มเลย
ปึ๊บ เดี๋ยวนะขอเพิ่มเสียงเกม
เจอแร่เต็มเลย
แร่แร่อะไรแร่เหล็กหรือแร่ถ่าน
ทั้งเหล็กทั้งถ่านแล้วก็เออะไรนะ copper
อืมโอเคโอเค ขุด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 
กูเกลียดเสียงมึง กูเริ่มเกลียดเสียงมึงแล้ว
ทำไมอ่ะ
มึงไม่ต้องถาม
ก็แค่แบบป๊อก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  อื
กูเจ็บ
มอูดอูด
กูโอ้
แบะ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  แบะ
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้เชี่ยนี่มาไงวะ
อะไรมาไง
มันชื่ออะไรนะเออไอไอไอสัตว์ไอสัตว์น้ำตัวใหม่อ่ะ
<coughs> เอาเจอเหรอ เคยเห็นอยู่
กูจะเรียกตุ๊กแกทะเล
เอ้ยอ้าวทำไมไม่ drop ถ่านวะ อ๋อนี่ไง
อ้าว
โดนอะไร
กูโดนผีสางเทวดาจากตรงไหนวะ
เอออุ้ยเกือบตก <laughs> ความมืดทำให้เราตาฝาดและ และความสว่างก็ทำให้เราตาบอดเหมือนกัน
อ้าว
ความมืดก็ทำให้เราตาบอดเช่นกันเออมันก็ตาบอดทั้งคู่สว่างเกินไปก็ตาบอดมืดเกินไปก็มองอะไรไม่เห็นฉะนั้น
อ้าว อ้าว
<laughs> อะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนทั้งแมงมุมโดนทั้ง skeleton ชีวิตนี้กูจะมีอะไรเหี้ยกว่านี้อีกไหมเนี่ย
นี่แค่วันแรกนะวันแรก monster ยัง spawn อ่ะเขาปรับใหม่อ่ะ
ไอ้
<laughs> เอาหน่าเอาหน่านาย
กูจะขุดบล็อกไปทุบหัวมึงตรงนี้แหละ
<laughs> เอออยากปักทอดแค่อันเดียวฮัลโหล อ่าเดี๋ยวขอสร้างขวานหินแล้วกัน อ๋อ shit อันนั้นหมดอ่า stick หมด ขวานหิน ดาบหินก็มา <coughs> เออเอ้ยเตาเผาลืมได้ไงกันต้องเผาอันนี้อีกเตาเผาเตาเผา เตาเผา เอ้ยถ้าอาหารหมดมามามาที่กูนะ เอ้ยเอาเอาค้างเอา เอ้ยแน็กอยู่ไหนเนี่ยอย่าบอกหลงกันอ่ะ
อยู่ในถ้ำนี่เลย
อยู่ในใจคุณเอ้ยนี่ไงเห็น name tag แน็กละ โอเคใส่ถ่านลงไปแล้วก็ใส่เนื้อเนื้อวัวไป
กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ
<laughs> อ๋ออ๋อทางนี้ใช่ไหมที่แน็กลงมาก็ว่าใครปักท็อต เฮ้ยนี่มันเอ้ามันมาอยู่เลยตรงเนี้ย ฮัลโหล ฮัลโหล
เอว
กำลังไปช่วย ตอนนี้หลอดหลอดอาหารกูจะหมดละมาแล้วมาแล้วเฮ้ยเจอเหล็กด้วยวะ มึงก็อุดเกิน มี skeleton อ่ะอ้าวมึงฆ่าปลาหมึกเรืองแสงเลยเหรอเนี่ย
ไม่ไม่ใช่กู
แล้วแล้วเนื้อมันมันมาทำไมตรงนั้นเนื้อมันอยู่ตรงนั้น
ไอ้ตุ๊กแกทะเลทำ
เอ้าเอาเป็นบ่อ infinity เฉยเอา <laughs> ตีนะตีได้เฉยเอาเป็นบ่อ
โอ้ย
infinity เฉย
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยแม่งใครตีกูอย่างไหน แทนที่มึงจะเออ
<laughs> เอ้ยอุดน้ำข้างบนให้หน่อยมาขุดช้า
ขึ้นสิไอ้สัตว์กูไม่อูดให้หรอก
โอ้ อุดเองก็ได้วะ บล็อกไม้ไปก่อนก็ได้วะ
ไอ้คนเปลืองทรัพยากร
เอาหน่าเอาหน่าเอ๊ะรู้สึกว่าเอาอันนี้ไง <coughs> อ๋อโอเคเรียบร้อยอ่ะแค่นี้แหละวิธีแก้ปัญหา <laughs>
ฝากเผาเนื้อให้หน่อย
เผาแล้วยี่สิบชิ้นอ่ะ ไม่นะเออเออเรียบร้อยน้ำขึ้นมาเต็มเลย หินมีไหนหินมีห้าก้อน อุดไป อุดไป เออเออช่างเถอะ งั้นเดี๋ยวขอขุดหินมาสักสองบล็อก ขุดมาสักสองบล็อกแล้วก็เอามาอุด หนึ่งสองโอเค เอ้ยฐานนายไม่ขุดฐานไม่ได้นะเพื่อนนายต้องขุดให้หมด
น้องตายซะไอ้เหี้ย
อย่านะอย่าอย่าฆ่ามันอย่า นายฆ่ามันลงได้ยังไง นายนี่มันเร็วจริงๆ
กูชั่วมีปัญหาปะ
<laughs> ไม่มี กูกูเผาไว้ในเตาเผางี้สิบชิ้นอะเอาไว้เอาแบ่งให้กู
ไอ้เหี้ยขุดข้ามวันข้ามคืนเลย
ขุดแล้วเออขุดเข้ามาข้างบน ระวังข้างนอกนะอันนี้โหมด hard นะอย่าลืม ปรับเป็นโหมด hard ใช่ไหม
ก็หา
โอเค
แล้วใครสน
แต่มันดีมันไม่ใช่ hardcore อ่ะเอ้ยเจอเหล็ก
ไม่เหมือนเว้ย
ขุดถ่านเจอเหล็กขุดเหล็กเจอทองขุดทองเจอเพชรขุดเพชรเจอ emerald ถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็ดี
กลัว emerald แม่งหายากกว่าเพชรอะส่วนตัวกูนะกลัว emerald หายากกว่าเพชร
แล้วแล้วเจอทีเจอเม็ดสองเม็ดอ่ะ
เลวีนอะ
เออแลกกับ เอ วี ซี ง่ายกว่าเยอะเลย
<laughs> จริงไอ้เหี้ย
อุ้ยถ้ำลึกอ่ะแน็ก
แต่เอ็ม พี ซี ก็หายากไม่แพ้ไม่ไม่แพ้กันเลยแต่
ถ้ำลึกนะเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะเอ้ยไม่ใช่เล็กๆนะเฮ้ยว้าว เดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวมึงก็กีแตก
กูเจอสิ่งที่เรียกว่าน้องเขียว
ปล่อยให้มันระเบิดไป ปล่อยมันระเบิด รูถ้ำมันจะได้ใหญ่ขึ้นแล้วง่ายแล้วก็สะดวกต่อการเดินทาง
สอง
อืม
เอออย่าตีกูสิ
กูยังไม่ได้ตีเหี้ยอะไรเลย
แล้วเมื่อกี้กูเลือกเอออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแย่แล้ว ไอ้เหี้ยลืมดูหลอดอาหาร กินเนื้อดิบไปก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ เอาไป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 
โอ้ลืม
ไอ้เหี้ยอาจกูโยนให้แต่ไม่เอา
มามา อยู่ไหนอยู่ไหน ไหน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 
เอาไป ไปเยอะเลยเอาไปเอาไปไม่ให้หมดเลยอะ
โอ้หลอดอาหารเกือบหมด
กู
ลืมดูหลอดอาหารโอ้ขุดเหมือง ขุดอันนี้เกินไปหน่อย ขุดเหมืองนานไปหน่อย
ทำตันตรงนี้ไม่ต้องมาหา ตรงนี้ทำตันไม่ต้องมาขุด
ตันเหรอ เดี๋ยว
เออ
ท็อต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 
กูขึ้นมาดูแล้ว
ก็อันนี้มันระดับอัลต้าเลยเนาะ
กูกูไม่มี
อ๋ออู้เออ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 มาไหมมาไหมมาไหม
กูกูไม่มี
เรียบร้อย เดิน อ๋อ shit อู้ถ้ำลึกจัดอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราอยู่ใน
โอ้ลึกมากแน็ก
อยู่นี่อยู่ในถ้ำไปก่อน อยู่ในถ้ำไปก่อนแล้วกันวันนี้
อ่าอ่าลึกมากเลยอ่ะ หวังว่าจะเจอเพชรสักก้อนสองก้อนสามก้อน โอ้ยเจอทอง
ไม่เจอ มาดิ ทองอยู่ไหน เจอ ทองอะ
เออ เอ้ยหรือว่าทองมันต้องพีแอคเหล็กวะ เอาชิบหายแล้วกูลืม
แอกเหล็กไอ้สัตว์
เอ้ยลืมจำไว้ว่าแอคเหล็กแล้วกันนะ
น้อง เจอน้อง
โอ้โอ้เหล็กว้าวโอ้เหล็ก
เดี๋ยวมึงตายแน่
อ่า เสียงถ้ำหลอนจัด
พูดอะไรตรงนั้น
เหล็กเยอะจัด
เออตัวนี้ไม่ต้อง
หมดหรือยังเหล็กโอเคหมดละ เออตก
เดี๋ยววางนี่เลย เผาแป๊บนึง
หวังว่าจะไม่เจอตัวอะไรที่มันอันตรายเอ้ยนี่ทางออกทางออก
แก โอเคในเมื่อบล็อกเราพอแล้วนะพี่ซีดนะ
ว่าไงพี่บูม เอ้ยว่าว่าไงบูม
อ่าเราอ่าอ่าอ่าพี่ซีดนะในเมื่อบล็อกเราพอแล้วเราก็หวังจะสร้างบ้านแล้วนะ
อ่าได้เลยบูมได้เลยบูม เออ เรียบร้อย
เอาละเดี๋ยวขอไปสร้างบ้านก่อนละ
โอเคโอเคโอเค อ่า
ทำไมแกะเต็มไหมเนี่ยแถวนี้
ก็บอกแล้วว่าแกะมันเยอะค่าให้หมดเลย ตรงนี้มีอะไรให้ขุดอีกไหมอ่ะ
อืมใกล้ทะเลทรายอยู่แล้วเนี่ยแถวนี้
อืมไม่มีแล้วนี่หว่าอันนี้ทางขึ้น
ก็อยู่ติดทะเลทรายกับ ภูเขาน้ำแข็งทะเลทราย
ถ้าอันนี้มันทางขึ้นแล้วก็เออ เดี๋ยวนะถ้านี้มันทางขึ้นแปลว่าเราไปขุดต่อทางทางนี้แล้วกัน
ตรงนี้มีบ่อน้ำงั้นทำตรงนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ยท็อตหมดอีกแล้ว อ๋อรู้แล้วทำไม stick หมดเอาไปครับท็อตนี่เอง โอ้เสียงถ้ำ โอ้ อย่าบอกท็อตกูหมด โอ้แน็กมึงช่วยกูขุดเถอะ โอ้ถ้ำใหญ่เลยอะ
ทำไม
มีโคตรจะหลายทาง อุ้ย เราคงได้ใช้ชีวิตอยู่ในนี้สักพักอะขุดให้หมดอะ อู้นี่มันลาวานี่มาเจอลาวาเจอทอง
จะลองก็พูดดิ
เดี๋ยวก่อนดิกูลืมครับไอเนี่ย พี่แอคเหล็ก
แล้วไม่ครับวะ
ลืมอะ
ก็กูไม่เชื่อว่ามึงลืมอ่ะ
ปวดหัวไว้รู้สึกสมองป่วยเออ
นี่แถวนี้มันมีต้นไม้ชนิดอื่นบ้างไหมเนี่ย ดาร์กโอ๊กอยู่ตรงนู้นเอ้ยไม่ไม่มีโอ้ยเหี้ยแถวนี้ไม่มีต้นไม้ชนิดอื่นเลยเว้ย ไอสัตว์ข้ามมาไม่พอ วิชาคราฟระยะไกล
วิชาขับระยะไกลฮะ
ไอ้เหี้ยเกิน เกิน รับไม่ได้โอ้ไม่เป็นไร โอ้ โอ้พอดีโอ้
เออเหล็กนี่นา
ว้าว โอ้ เย่
เป็นอะไรนะ
ดีเลยครับ เยี่ยม
เฮ้ย อู้อู้อู้เกือบเกือบเกือบ อ่าเอะฮ่าตายไปซะเจ้าจะตายไปซะเจ้าจะได้ตายไปแล้วอย่างเงี้ยแหละ
ไม่เกือบ
ตายเอา หือ ไม่ตายสักทีเดินมาสิเดินมา creeper เดินมาสิ ได้ได้ได้ไม่เดินมาใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวข้าไปหาเจ้าเอง
เดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่ม
เดี๋ยวกันต้องอุดลาวาก่อน
เดี๋ยวไปตัดไม้เพิ่ม
ขออุดลาวาก่อนละกัน
เฮ้ยเบรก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 เลยเบรกเลยเบรกเลย
อุด
กูนี่เบรกเลย
เบรกอะไร
วิช
อุ้ยเจอเห็ด
เบรกหน้า
อุดมา
มึงจะตกใจอะไรนักหนากูถามจริง
<laughs> ไม่รู้
ๆมึงจะตกใจแม่งทุกอย่างเลยแหละ
ทำไมอ่ะกูตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มึงตกใจแม่งจะทุกอย่างเลยแหละ
อุ้ยนี่มันหินอู้หินว้าวหินอู้นั่นต้นไม้อู้นี่ท็อตด้วยอู้ลาวาอู้
กูอยากจะฆ่า
อุ้ยได้ gunpowder อู้ อู้เหล็กเยอะมากเลยอู้อู้แล้วเจอลาวาอีกแล้วอู้ อุ้ยเดี๋ยวกูว่ากูจะเดินตกแน่เลยวะ
มึงมีขนแกะ มึงมึงมึงมีขนแกะเปล่า
มีประมาณ มีสี่อัน
กี่อัน
มีสี่
เออโอเค เดี๋ยวกูจะทำเตียงให้ เดี๋ยวจะทำเตียง
ขุดไว้ อู้เหล็กเต็มเลยขุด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 มา <laughs> มีมีแต่เหมือนคนจนคนดูเบื่อนะก็นั่นแหละ โอ้ยมีแต่ copper
มึงอยู่หลุมไหนเนี่ย
ขุด copper แล้วเอาไปทำอะไรไม่รู้เอาขุดไว้ก่อน
หลุมไหนเนี่ยมึงอยู่หลุมที่มันมีโต๊ะคราฟใช่ไหม
ไม่ <laughs> คือคือกูมาไกลกว่านั้นไปคือกูตอนนี้กูหลงอาจจะหลงเลยก็ได้เนี่ยตอนนี้
คือตอนนี้มึงอยู่หลุมไหน
ไม่รู้
โอ้ย
หลุมหลุมที่มันมีดินกับหญ้าหญ้าหญ้าหนึ่งอันอ่ะกูมาทางนั้นอ่ะถ้าจำไม่ผิด
ไม่ไม่มึงมึงลงหลุมทางไหนทางที่มันมีโต๊ะคราฟใช่ไหม
<laughs> จะไม่จำจำไม่ได้
โอ้ยเหี้ยนี่แม่งจนปัญญา
จำไม่ได้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับไปถ้าไม่หลงซะก่อนนะถ้าหลงก็เออต้อง teleport
เฮ้ย teleport มาเหอะไอ้เหี้ย กูทรงแล้วเดี๋ยวมึงก็หลง